สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่ช่องลูกสาวชาวนานะคะ มาดูคนซ่อมกระบะก่อนฮ่าฮ่าฮ่าเป็นยังไงบ้างนะ โอ้ยังไม่เสร็จนู้เกาตูดีต่างหาก <laughs> อะไรนะ ซื้อน้ำแข็งมาใส่กระติกกินน้ำเด้อ ไหนว่าต้มก๋วยจั๊บ เพี้ยนอีกเลย
เอาไปใจใช่ไหม ไม่เอาก็ได้ต้องไปซื้อน้ำใสไม่เอาน้ำข้น น้ำข้นมัน
เอาสิคะ นักเลงนักเลงเสร็จยังครับต่อกระบะ6 ล้อนะคะวันนี้ไปใส่มันอีกเนาะ ถอยหลัง ถอยหลังแชบยกดำอีกแล้วครับ แมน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 ไม่ใช่ ลืมข่าวยกดำแม่มาบิดเลยดูลังลูกพ่อ ยกก่อนนะครับยกแล้ว ปึ๊บ ปืน ยกดำขึ้น จะทำตรงนี้ใหม่นะคะเพราะว่ามันปิดไม่ได้เนาะ ไม่รู้ว่าปิดไม่ได้หรือมันเป็นไรนี่แหละไม่ได้ฟังพ่อเมื่อเช้านี้ลืมฟัง สุดดินแล้ว ไม้ก็เยอะจากไม้เยอะๆหาย เดี๋ยวยายพลไปซื้อของอยู่ จ้ะ ไอ้พ่อ มันเป็นไรอะพอทำไมได้ต่อไหม โอ้โอ้ยก อ้วน อ้วนมาจับหน่อยอ้วน จับไหมเนี่ย ฮะ จับกล้อง
โอเค
ยกตรงนี้
ไหน
กะ
อันนั้นเงินนายย้ายท้องนี่นะ อันนี้อ้อยแก้วรถเท่าไหร่ มันไม่รู้หรอกแก้ว5 บาทหรอวะ
นะคะ
ยกขึ้น ยกขึ้น
นี่ไม่ท่านจับเลย มานอนนี่ นอนค่อยๆนะ มันไม่นะนอนค่อยๆนะ นี่ครับทุกคน ทำอันนี้ใหม่นะมันปิดไม่ได้
อ้าว
อย่ารีให้ตั้ง
เออนมเย็น เอาห้องมึงด้วยบ้านนี้อ้อยเมียบอกปานมันขายเก็บไอ้ถ้วยละ15 บาท 30 บาท
รอแม่ก่อนไม่มีรถ เชื่อม เลิศ <laughs> ไอ้หมอกเกาหลังเด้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 ง อย่าไปมองอ้วนเสีย สายตา เราเชื่อมนะคะทำใหม่ เออ ไปกัดกันทำไม อันนี้
ไม่ได้กัดกันมันทะเลาะกับย่า
เออน่ะ นี่ครับ ยืนเท่าเสเอมองดู ว่าเป็นอะไร จับแล้วจับอีก มองดู เป็นไร
มันดุ มัน ตอนดามตัวนี้มัน ไปดัดแรงกว่าที่มันยืดขึ้นมันชนข้างบน แต่มันสะบัด ที่มันตกวันน่ะ
แล้ว อืม แล้ววันที่พ่อไป
มันต้องดัดคืนเลยทีนี้
อ๋อ
มันเหนียวออกมา จะดัง
ตัดเหล็กเอง ถ้าแบบนี้ไม่ได้นี่เป็นไร
ฮะ
ตือเอาไว้แบบนี้ไม่ได้นี่
ไม่ได้ไม่ดูเวลาดำเข่าร่วงลงนี่หมดเลย ต้องทำแต่ดีหนึ่ง มัน
อ๋อ
ดินลงมาตามนี้ตามนี้ก็เสียหมดเอง อันนี้มันกินหมดเลย น้ำลงมา
ฮะน้ำลงมา
น้ำรั่วลงมาเนี่ยมันบิดชนเลย
อืมใช่มันบิด ต้องแก้ไข แล้วมันจะใส่เขาไม่ได้ ต้องทำใหม่ แล้ววันนี้จะแก้นี่หรือว่าแก้วันหลัง
เดี๋ยวนี้มันเลี้ยวหรอวะ
แก้วันได้อะไรใส่มันเด็ก
แล้วอะไรนี่มันอ่ะ ยกแล้วอะไรนี่
ยัง เนี่ยค่ะอาจจะแก้เนาะ ก็ อันนี้ก็ เชื่อมอันนี้ใหม่ติดอันนี้ใหม่เนาะ เฮ้ย ทำแล้วแล้วก็แก้มีปัญหาอีก ก็ทำไงได้นะคะทุกคนถ้าเกิดมีปัญหาเราก็ต้องแก้ โอเคค่ะทุกคนรอติดตามคลิปต่อไปนะคะบ๊ายบายค่ะ